สวัสดีครับท่านที่กำลังชมคลิปนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาแบ่งปันกันในเรื่องของ แอปพลิเคชันตัวใหม่นะครับ แผนรายได้ของ ShopGenix มาดูกันว่ารายได้เป็นอย่างไรนะครับ สำหรับผู้ก่อตั้งหรือว่า CEO นะครับก็คือคุณธานัทจารุฤทธิไกร ประสบการณ์ก็ถือว่ามากมายนะครับ เป็น CMO นะครับบริษัท Ultima Life นะครับ แล้วก็เป็น CEO หลายบริษัทแล้วก็เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ แล้วก็เคยเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ด้วยนะครับ นี่ก็คือประวัติถือว่าเป็นบุคคลที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ สามารถ มีความรู้ความสามารถและก็รอบรู้ในด้านนี้โดยตรงนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ShopGenix เนี่ย ก็ได้รับการรับรองจากสคบนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้รับรองวันที่ 14 นะครับ สิงหาคม 2564 ก็เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ แสดงว่าบริษัทเพิ่งเปิดทำการ ยังไม่นานนะครับ แอปนี้ยังไม่นาน ก็ถือว่าท่านที่ชมคลิปนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสนะครับที่จะสร้างรายได้นะสำหรับ ShopGenix นี้ เขาทำมาเพื่ออะไรนะครับ เป็นการรับสมัครนายหน้าออนไลน์นะครับ สมัครนายหน้าก็คือโหลดแอปพลิเคชันมานี่แหละครับ และท่านก็สามารถที่จะทำธุรกรรมได้ในตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช้อปปิ้งต่างๆนะครับ ในช้อปปิ้งใน Lazada Shopee อะไรก็แล้วแต่ Shopee ก็แล้วแต่ นะครับ ที่ท่านเคยช้อปปิ้งอยู่แล้วนะครับ ท่านก็สามารถไปช็อปและได้เงินคืนด้วย และจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้นะฮะได้จ่ายค่างวดรถนะครับ จ่ายค่า อุปโภคบริโภคต่างๆ ที่ท่านเคยใช้อยู่เป็นประจำ ท่านก็ได้เงินคืนเช่นกันนะครับ และท่านยัง สามารถนะครับ สร้าง user นะเรียกว่าสอนงานทีมงานได้ หรือว่าคนที่ต้องการที่จะมีรายได้นะครับ ไปช่วยกันสอนงาน ท่านก็จะได้รับค่าสอนงาน อีกด้วยนะครับ และที่สำคัญที่นี่นะครับ ไม่ต้องชวนใครมาขายของนะครับ ไม่ต้องรักษายอดในทุกเดือน ไม่ต้องกังวลนะครับ ทำไม่เป็นไม่เป็นไรครับ ดูคลิปวิดีโอมีทีมสอนมีช่อง มี Facebook นะครับ มีทีมใน Facebook เข้าไปเรียนรู้ได้ตลอดเวลาสอนฟรีด้วยนะครับในทุกเรื่องอันนี้คือสิ่งที่ดีนะครับ และที่นี่นะทำอะไรได้บ้าง เมื่อท่านโหลดแอปพลิเคชันมาแล้ว อยู่ในมือถือท่านแล้ว ท่านจะทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งท่านใช้มือถือท่านเพียงเครื่องเดียวนะ ท่านทำอะไรได้บ้างมาดูนะครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายบิลต่างๆนะครับ และจ่ายค่างวดรถก็ได้เงินคืนนะครับ ซึ่งเป็น Publisher App ที่แรกในเอเชีย ซึ่งท่านสามารถช็อปออนไลน์ได้มีเงินคืนนะครับ ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของ ไม่มีทุนสักบาท ก็ทำได้นะฮะ สอนก็สอนฟรีนะครับจนท่านทำเป็นและมีรายได้ นะครับสอนทางไหนครับท่านไม่ต้องเดินทางนะมีใน Facebook มีใน YouTube เหมือนที่ผมบรรยายตอนนี้นะครับท่านไม่เข้าใจถามนะครับอยู่บ้านนะครับแล้วก็มีการประชุมออนไลน์สอนกันฟรีๆนะครับผ่านทางไลน์ผ่านทาง Zoom ผ่านทาง ลักหลายๆช่องทางนะครับ และท่านสามารถสร้างรายได้ได้ที่บ้าน นะครับ ก็ ตั้งแต่ 450 ถึง 4,000 บาทต่อวันเลยนะฮะอันนี้อยู่ที่ตัวท่านนะครับเมื่อดูในส่วนของ แอปพลิเคชันหรือว่าแพลตฟอร์มที่เข้ามาร่วมตอนนี้นะฮะก็จะมีในเรื่องของ Shopee Lazada Agoda Top Online Office Mate นะครับ ร้านหนังสือ Nine In นะครับ King Power Big C นะครับที่นี่บอกว่ายิ่งช็อปยิ่งได้เงินคืน นะและท่านสามารถที่จะเช็คเบี้ยประกันรถยนต์ซื้อประกันรถยนต์ได้นะจ่ายค่างวดรถยนต์ได้ ผ่านมือถือท่าน นี่คือสิ่งที่อยู่ที่บ้านทำได้อยู่ที่ไหนท่านก็ทำได้เช่นกัน แล้ววิธีการอัปโหลดง่ายมากครับ ท่านสามารถไปอัปโหลดได้เลยตามลิงก์ ที่อยู่ใต้คลิปนี้หรือเพื่อนท่านส่งลิงก์ให้มาเพียงแค่ท่านคลิกลิงก์ขึ้นมา แล้วท่านก็ลงทะเบียนครับ ตั้งชื่อใส่ชื่อนะครับใส่ ID Line นะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่านด้วยตัวเองนะฮะกำหนดด้วยตัวเองนะครับ4ตัวแล้วก็ยืนยัน4ตัวแล้วก็กดบันทึกนะครับเมื่อท่านกดบันทึกเรียบร้อยนะครับท่านก็มาช่องนี้นะครับเขาจะบอกว่ายืนยันเบอร์โทรศัพท์ท่านก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ท่านเข้าไปนะครับแล้วก็กดส่งเพื่อรับ OTP นะครับพอท่านกดส่งไปแล้วนะครับก็จะมี SMS แจ้งมี OTP เลข OTP มาท่านก็กรอกเลข OTP ลงไป แล้วก็บันทึกครับ เสร็จแล้ว เมื่อท่านกดบันทึกเรียบร้อยนะครับระบบก็จะพามาหน้านี้นะครับเพื่อที่จะให้ท่านเลือกไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะฮะ ถ้าหากว่าท่านใช้ระบบ Android ท่านก็กดระบบ Android นะครับถ้าท่านใช้เป็นระบบ iOS หรือ iPhone ท่านก็กด iPhone นะครับเท่านั้นเองนะฮะเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยท่านก็สามารถเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ เมื่อท่านเปิดระบบขึ้นมาก็จะเจอหน้าแบบนี้เนาะนะครับแล้วท่านก็ตำแหน่งแรกที่ท่านได้รับก็คือตำแหน่ง User ตำแหน่งนี้เรียกว่าสมัครฟรีครับท่านไม่ต้องส่งเอกสารไม่มีเอกสารใดๆนะครับ แต่ท่านสามารถที่จะช็อปสินค้าได้เลยนะครับจะซื้ออะไรได้เลยนะครับใน Shopee Lazada ใน ห้างหรือในแพลตฟอร์มที่ท่านเคยสั่งซื้อนะครับท่านซื้อได้เลยนะฮะ ทีนี้ถ้าหากว่าท่าน สมัครฟรีเช่นเดิมนั่นแหละแต่ท่านโหลดเอกสารไป ตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง Publisher เพียงแต่ท่าน ดาวน์โหลดเอกสารลงไปนะครับก็จะมีเอกสารก็คือ บัตรประชาชนแล้วก็บัญชีธนาคารเพื่อรับรายได้ ตำแหน่งนี้เรียกว่าตำแหน่ง Partner นะครับเมื่อท่านอัปเกรด 990 ถึง 1,980 ก็ขึ้นมาตำแหน่ง Partner และตำแหน่ง Founder ก็คืออัปเกรดตั้งแต่ 4,900 ถึง 5,960 บาทนะครับหรือท่านแนะนำ Partner 10 Partner ท่านก็ขึ้นเป็น Founder ได้เลย ที่มาดูการเริ่มต้น เมื่อท่านโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วอยู่ในมือนะครับ ถ้าว่าวันนี้ท่านสมัครฟรีแต่อัปโหลดเอกสารเข้าไปนะครับ เพื่อรับรายได้ ท่านจะอยู่ตำแหน่งเรียกว่าตำแหน่ง Publisher นะครับ ท่านซื้อสินค้าด้วยตัวท่านเอง ท่านก็จะรับค่า cashback ในส่วนที่ท่านซื้อ หรือท่านไปแนะนำหรือว่าเอาลิงก์ร้านค้านั้นไปแชร์ไปส่งต่อใน Facebook ในไลน์ก็แล้วแต่ ท่านก็จะได้รับค่า cashback เช่นกัน แต่ถ้าหากวันนี้นะครับ ท่านเปลี่ยนใจดูแล้วโอ้โห มันมีรายได้จริง ๆ นะครับ วันนี้ท่านศึกษาดูแผนที่ผมพูดบรรยายวันนี้แล้ว ท่านอัปเกรดเลยนะครับ นี่คือตัวอย่างในการอัปเกรดการเริ่มต้นนะครับ แล้วแต่ท่านนะฮะท่านจะเอาเลือกอะไรก็แล้วแต่การเริ่มต้นอยู่ที่ตัวเรานะครับ ไม่มีการบังคับ มาดูตัวอย่างการอัปเกรดตำแหน่ง เรียกว่าตำแหน่ง partner นะตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อท่านอัปเกรดตำแหน่งนี้แล้วนะครับ ท่านเลือกการอัปเกรดเรียบร้อยนะครับ ท่านก็จะได้ในส่วนของการรับลิงก์นะลิงก์ร้านค้าของตัวเองนะครับ แต่ที่สำคัญคือต้นทุนเนี่ยสินค้าจะถูกกว่าตำแหน่ง Publisher คือตำแหน่งเมื่อสักครู่นะฮะตัวนี้จะถูกลงอีกนะครับ ท่านซื้อเองก็ถูกลงด้วยนะครับ และได้รับลิงก์ลิงก์ในการไปแนะนำไปชวนเพื่อนเพื่อรับรายได้ด้วย ท่านก็จะได้รับค่า cashback จากการที่ตัวเองซื้อนะครับ รับค่า cashback จากการที่ใช้จ่ายของเพื่อนหรือทีมงานคนที่เราแนะนำมานะครับ และก็จะได้รับค่าสอนงานนะครับ จากเกณฑ์หนึ่งนะครับ เมื่อมีออเดอร์นะครับ ซื้อสินค้านะครับ ทีนี้ผมจะพามาดูในเรื่องของรายละเอียดนะครับ ในผลรายได้จากตำแหน่ง นี้เรียกว่าตำแหน่ง partner ตำแหน่ง partner นะครับ เริ่มต้นตรงที่ท่านนะ partner แนะนำ partner คือตำแหน่งเท่ากันนี่แหละครับ ท่านจะได้รับค่าแนะนำตั้งแต่ 250 จนถึง 500 บาทนะครับ มาดูว่าจะได้ยังไง ตัวอย่างนะครับ มาดูแถบทางฝั่งซ้ายเนี่ยตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งก็คือเราจะอยู่ตำแหน่ง partner ใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อเราชวนเนี่ยหรือเราส่งลิงก์ไปมีคนสมัครผ่านลิงก์เราเนี่ยในการอัปเกรดเนี่ยดูตรงนี้นะครับจะมีคำว่าเซตแล้วก็อัปเกรดเขาเลือกเซตอัปเกรดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ P1 P4 P5 P6 P7 P8 P10 แล้วทีนี้อยู่ที่เขาอัปเกรด ดังตัวอย่างนี้เขาอัปเกรดอยู่ที่เซต P1 ตามวงแดงๆนี้นะครับ ดูตัวอย่างว่าถ้าอัปเกรดเซต P1 เราจะได้เท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของค่าแนะนำนี่ 470 บาท และได้เพิ่มในส่วนของค่าสอนงานเพิ่มด้วยอีก 30 บาท รวมเราจะได้ถึง 500 บาท เห็นไหมครับ อันนี้คือส่วนค่าแนะนำเขาเลือกเซตไหนเราได้ตามตารางนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราเป็น partner นะ แต่คนที่เราแนะนำมาเขาไปเปิดบิลตำแหน่ง founder คือตำแหน่งสูงนะฮะคือตำแหน่งด้านล่างนี้ตำแหน่งด้านล่างนี้นะครับ founder ที่มีคำว่า set เซตอัปเกรด F F3 F5 F6 F7 F8 เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Founder เลยนะครับ ดังนั้นเมื่อเขาเป็นตำแหน่งนี้เราจะได้อะไรมาดูนะครับ เมื่อเขาซื้อเซตเนี้ยเซต F3 นะครับ ดูนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของค่าแนะนำเนี่ย750 บาท และค่าสอนงานอีก 90 บาท รวมเป็น 840 บาท เห็นไหมครับ นี่คือตำแหน่ง partner นะครับ ดูตำแหน่งต่อไปเรียกว่าตำแหน่ง Founder ตำแหน่งนี้ก็คือเหมือนเดิมครับ ท่านอัปเกรด เป็น Founder เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็จะได้ในลิงก์ร้านค้า แล้วก็ได้ลิงก์แนะนำนะครับ ได้ค่า cashback คืนนะครับ ได้ค่า cashback ที่แนะนำเพื่อนด้วย และเราได้ cashback จากการ แนะนำและค่าสอนงานนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดครับตำแหน่ง Founder ตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อตำแหน่ง Founder นะครับไปแนะนำ Partner จะได้รับค่าแนะนำตั้งแต่ 350 จนถึง 700 บาทนะครับ ดูนะจะเพิ่มขึ้นนะ ดูในช่องนี้นะครับ Founder ไปนำไปชวนนะครับ ชวนก็จะมี P1 P4 P5 เหมือนเดิมนี่แหละครับเนาะ เมื่อ คนที่เราแนะนำเขาแต่จะเป็นเซต P1 เหมือนเดิมนะ ผมให้ดูตัวอย่างเหมือนเดิม แต่ดูรายได้นะครับ ถ้าอยู่ตำแหน่ง Founder ท่านจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ค่าแนะนำก็จะเป็น 640 บาทนะครับ เห็นไหมตามวงกลม และก็จะได้ค่าสอนงานอีก 60 บาทนะครับ แต่ตำแหน่งนี้นะฮะ Founder ท่านจะได้ถึง 5 ชั้นนะครับ แต่อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูถึงเฉพาะชั้นที่ 1 ก่อน ถ้าท่านมีถึง 5 ชั้นก็ไล่เรียงไปเลยนะครับ ตามช่องนี้ได้เลยนะครับ และรวมท่านได้ถึง 700 บาท นะครับ นี่คือในเรื่องของตำแหน่ง Founder นะฮะ และถ้าหากว่า Founder ไปแนะนำ Founder เช่นเดียวกันนะครับ ท่านก็จะรับค่าแนะนำตั้งแต่ 1,230 จนถึง 1,752 บาท มาดูนะครับ ตัวอย่างเช่นเดิมนะฮะเซต F3 จะเป็น F3 นะครับ F3 ก็มาดูนะครับว่า F3 เนี่ย เขาอยู่ที่ข้างล่างเห็นไหม เราจะได้ค่าแนะนำตั้ง 1,050 บาทครับ และค่าสอนงานอีก 180 บาท รวมเป็น 1,230 บาท เห็นไหมครับ อันนี้แล้วแต่เขาซื้อนะ ผมไม่ดูขั้นต่ำถ้าเขาซื้อแพ็คสูงขึ้นก็แล้วแต่ครับ เซ็ตสูงขึ้นแล้วแต่นะฮะ นี่ก็คือตัวอย่าง ในตำแหน่งที่2ในตำแหน่ง Founder นะครับ ในการขึ้นตำแหน่ง Founder นะครับ ท่านจะซื้อแพ็กเกจขึ้น หรือ ท่านแนะนำ partner นะฮะท่านแนะนำ partner เนี่ย ครบ 10 partner ท่านก็ขึ้นเป็นตำแหน่ง Founder ได้เหมือนกันนะครับ และทีนี้ในส่วนของแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Lazada Shopee นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น Big C ต่างๆเนี่ย เขาจะให้เราอย่างไรนะครับ เขาก็จะให้เป็นคะแนนมานะเป็นคะแนนแต่คนเข้าไปซื้อไปช้อปปิ้งเขาจะรวมเป็นคะแนนมานะครับ รวมเป็นคะแนนตามที่เข้าไปช็อปสินค้านะครับ ที่อยู่ใน Lazada Shopee หรือจ่ายค่างวด ค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆนะครับ ที่ผ่าน Lazada หรือผ่าน Shopee เนี่ย เมื่อเป็นคะแนนมาแล้วนะครับ ShopGenix นะครับ ก็จะนำไปคำนวณนะ จะนำจากคะแนนนี้แหละไปคำนวณเป็นเงิน แล้วมาจ่ายให้กับสมาชิก ตามตำแหน่ง อันนี้คือส่วนที่ทุกคนเมื่อเข้ามาเป็นสมาชิกกับ ShopGenix แล้วท่านก็จะได้รับตามแผนรายได้ข้างต้นนะครับ วันนี้นะครับสร้างรายได้ไม่ต้องออกจากบ้านครับ แม้แต่ก้าวเดียวกับ ShopGenix ครับ